ครั้งเดียวในชีวิตเลยไปโฆษณากับ Tina Turner เป็นรางวัลในชีวิตเลยอะนอกจากจะสุดสำหรับพี่แล้วนะ ปฏิเสธเขาอีกต่างหากเป็นเพราะเราไม่สวยไง เราคิดว่าเราไม่เก่ง Tina Turner เขาใครจ๊ะอัญชลีเป็นไรเขามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอกลัวมากคือเป็นคนขี้กลัวมาตลอดตั้งแต่เด็กเฮ้ยเราไม่ได้เก่งขนาดด้วยว่าเอาเราไปประกบกันอย่างเงี้ยน่ากลัวมาก
โอ้
Tina Turner เขาระดับ
แล้วอะไรถึงทำให้พี่ปุ๊เปลี่ยนใจ
พ่อเดือดร้อนพ่อพี่เป็นคนที่อยากให้ลูกผลักดันแล้วพ่อก็แบบฮะทำไมปฏิเสธล่ะลูกพ่อไม่เข้าใจพ่อเดือดร้อนแล้วคนที่เขามาติดต่อเราอ่ะเขารู้จักคุณพ่อเขาบอกฝากพูดกับคุณลูกหน่อยเผื่อจะเปลี่ยนใจจะ
อืม อืม อ๋ อ
โชคดี
ดีมากเลยไม่งั้นป่านนี้พี่คงจะนั่งนึกเสียดายเสียใจไปตลอดชีวิตเลยนี่ก็คือบทเรียนของพี่โอกาสใดๆที่เราได้แล้วพิจารณาให้ดีว่าเราจะมีอีกไหมเป็นสิ่งที่ดีต่างหากไม่ได้เป็นโอกาสที่ทำชั่วเป็นโอกาสที่ดีที่เข้ามาแล้วถ้าเราปฏิเสธเพราะว่าความที่เราอาจจะกลัวหรือการ
ครับ
ค่ะ
ที่เรารู้เท่าไม่ถึงการหรือความที่ไม่ค่อยฉลาดตอนนั้นหรือคิดไม่รอบคอบให้เราตั้งสติก่อนแล้วปรึกษาคนอื่นแต่ความเป็นหนึ่งเดียวพี่มันค้ำคอฉันเก่งแล้วฉันไม่อยากปรึกษาใครเดี๋ยวคนจะรู้ความอ่อนแอของฉันนี่ก็เป็นบทเรียนอีกอันหนึ่งที่ว่าทำให้เรารู้จักตัวเองว่าเราไม่ใช่อย่างนั้นนะเราอยู่ตำแหน่งนี้เราไม่ใช่เก่งเลยเลิศนะแต่ว่าเราสามารถที่จะปรึกษากับใครแล้วก็มีวิธีทางออกไหมคือถ้ามีคนเขาไว้ใจเราขนาดนี้แสดงว่าเขาเห็นว่าเรามีศักยภาพเราทำได้เราต้องก้าวไปเราสามารถที่จะทำได้เรื่องที่ยากที่สุดในตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นตอนที่เรามีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วแล้วเราประสบความสำเร็จสิ่งที่ยากคือว่าจะทำยังไงให้อยู่ตรงนั้นได้เพราะว่าเราไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนเรามีประสบการณ์มีชื่อเสียงเพราะนางแบบไปก็ไม่ได้แบบใครมากรี๊ดกราดมาอะไรเราเคยเห็นนักร้องดังๆแล้วมีคนวิ่งตามกรี๊ดกราดเงี้ยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ในฐานะนั้นไงมันดีใจตื่นเต้นแต่เสร็จแล้วก็มีความกลัวว่าสิ่งเหล่านี้เราจะรักษามันได้ยังไงนี่เป็นเรื่องคลาสสิกเลยนะสำหรับทุกคนโดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีโค้ชเราคิดเองเราทำของเราเองพอมันประสบความสำเร็จในท่ามกลางความตื่นเต้นดีใจพอเริ่มเวลาผ่านไปเราทำตัวไม่ถูกเลยคือกลัวไปตลอดเลยความรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นคงไงอันนี้เป็นเรื่องที่ยากที่สุดที่ว่าพี่จะทำยังไงที่จะไปได้ต่อตอนหลังความกลัวมันก็เลยนำมาสู่ความไม่ค่อยกล้าในการที่จะไปเจอแฟนเพลงพี่นะไม่อยากให้ใครเข้ามาใกล้แล้วก็ไม่อยากให้รู้ถึงความกลัวของเราอยากให้เขามีความสุขกับเรากำแพง
อืม อ๋อสำคัญ อืม โด่งดังอืม อืมๆๆ อ๋อ อืม ครับ
มันมีกำแพง
เลยอ่ะหลายคนจะบอกว่าพี่ปุ๊เมื่อก่อนแบบไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากให้มาใกล้ชิดจนเขารู้จักเราแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกโอ้ไม่เห็นได้เก่งอย่างที่คิดเลยตอนนั้นไม่หลุดจนกระทั่งพอมาทำอัลบั้มแล้วไอ้ความกลัวนี่มันทำให้เราทำงานได้ไม่เต็มที่
เรามีความกังวลเรากลัว ไม่
อาครับ
เรารู้สึกเราหมดไฟมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จแต่ส่วนหนึ่งคือตัวเองนั่นแหละไม่ได้โทษคนอื่นเลยนะก็หลังจากที่ได้มาเล่นกับพี่เบิร์ดแล้วก็มีโอกาสได้
ครับ ครับ ตัวเปิดใจ
The Palace ก็คือวงที่ดังๆมาแล้วพี่ก็มีโอกาสได้ไปร้องเพลงอะไรกับเขาทำให้พี่ขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจครั้งหนึ่งแล้วเลยเริ่มมีงานเยอะเลยจนกระทั่งมาทุกวันนี้ไงฮะ
<chuckles> เคถามก็ได้ค่ะ เจอกับพี่ๆเพื่อนๆใช่